สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่โรงแรม Mövenpick จังหวัดนครราชสีมานะคะสำหรับการจัดทริปของปีนี้ก็เป็นปีที่สามแล้วนะคะ
คะ
แล้วก็ได้รับอภินันทนาการความเมตตาของผู้ใหญ่จากสยามคูโบต้านะคะ ที่มีความเมตตาเชิญเรามาเที่ยวแล้วก็มาพบปะสังสรรค์แลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะปีไหนๆก็จัดยิ่งใหญ่เหมือนเดิมนะคะ
ซึ่ง
บอกเลยว่าคูโบต้าเขาทำถึงมากๆ กิจกรรมสนุกสนานกันทุกกิจกรรมเลยนะคะ และที่สำคัญของรางวัลเพียบเลยค่ะ ถึงโรงแรมก็มีการเซอร์ไพรส์จัดกล่องสุ่มให้กับพี่ๆเหล่าอินฟลูเอนเซอร์กันทุกคนนะคะ
ค่ะ
ส่วนพี่ต๊ะหกล้อซิ่งก็ได้เป็นยาดมนะคะ แล้วก็คูปองเป็นเงินรางวัลประมาณ สองร้อย บาทค่ะ ในแต่ละกิจกรรมก็จะมีเงินรางวัลให้ทุกๆคนเลยนะคะ
ค่ะ
และใครที่สะสมยอดเงินรางวัลในการทำกิจกรรมในการเล่นเกมเยอะที่สุดก็จะมีรางวัลให้ท้ายกิจกรรมนะคะ กี่รอบกี่รอบเนี่ยก็ต้องเตรียมกระเป๋าใบใหญ่ๆเลยนะคะ
ค่ะ
เพื่อมาใส่ของรางวัล ซึ่งบอกเลยว่ากิจกรรมทุกๆปีนะคะ ไม่เคยให้น้อยหน้าบริษัทสยามคูโบต้าแจกของรางวัลเยอะมากๆเลยเช็คอินที่โรงแรมเรียบร้อยเราก็จะไปที่บ้านหมากม่วงนะคะ
ค่ะ
ซึ่งคุณพี่ต๊ะหกล้อซิ่งของเราเนี่ยก็มีอาการเมารถคลื่นไส้นะคะ ทุกคนเพราะปกติเนี่ยเป็นคนขับให้เรานั่ง แต่วันนี้มีคนขับให้นะคะ ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ชินและก็เมารถค่ะ จะเอารถจอดไว้ที่โรงแรมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีพี่ที่ขับรถตู้มาส่งนะคะ ทุกคนซึ่งบอกเลยว่าวันนี้ทำตัวสบายๆไม่ต้องขับรถนะคะ มีคนขับให้เรียบร้อยจ้าพอมาถึงบ้านหมากม่วงนะคะ
ค่ะ
บอกเลยว่าบรรยากาศที่นี่โอ้โหดีมากๆเลยค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นสวนมะม่วงนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีแดดนะคะ
ค่ะ
แต่บอกเลยว่ามันไม่ร้อนเลยค่ะ ทุกคนต่างจากบ้านเรา ถ้าแดดแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าร้อนมากๆเป็นเพราะว่าติดภูเขาด้วยต้นไม้เยอะแยะ
จะ
แบบนี้ก็เลยทำให้อากาศของเราเนี่ยไม่ร้อนนะคะ พี่เหล่าอินฟลูเอนเซอร์ทุกคนนะคะ
คะ
มากันเยอะมากๆ ก็มีหลายช่องดังๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะมาจากแพลตฟอร์ม TikTok Facebook YouTube นะคะ หรือว่า Instagram กับข้าวที่นี่อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะ
และบรรยากาศก็ดี และของขึ้นชื่อของที่นี่ก็จะเป็นมะม่วงนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าข้าวเหนียวมะม่วง แล้วก็ไอศครีมมะม่วงที่ทำจากมะม่วงทุกอย่างเนี่ยอร่อยทุกอย่างเลยนะคะเหล่าพี่ๆสยามคูโบต้าที่พามาวันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะพามาชมนวัตกรรมการทำเกษตรที่ทันสมัยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยประสบความสำเร็จในการทำเกษตรมากๆส่วนมะม่วงที่นี่นะคะ
มาก
ลูกเขาจะออกทั้งปีเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมานอกฤดูกาลนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้กินมะม่วงสุกที่หวานๆนะคะ ทุกคนบอกเลยว่ามาฤดูไหนก็ได้กินค่ะเราทานข้าวทำของหวานเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
พี่ๆทางสยามคูโบต้าก็จะพาทุกคนเนี่ยมาทำกิจกรรมเล่นเกมกันนะคะด่านนี้ก็จะเป็นประมาณว่าให้ทุกคนหาอะไรแท้ของสยามคูโบต้านะคะ
ค่ะ
เราไม่เอาอะไรเทียมซึ่งด่านนี้ก็จะให้โพสต์รูปนะคะ
ค่ะ
ถ่ายรูปรูปไหนที่ปังๆเจ๋งๆ แล้วก็มีร่วมโหวตเยอะที่สุดเนี่ยก็จะได้รับของรางวัลไปนะคะ กลับมาจากโรงแรมพี่ๆทีมงานก็พาขี่ม้านะคะ แล้วก็ให้อาหารสัตว์ค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าโรงแรมที่นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าพาเด็กๆมาเนี่ยมีกิจกรรมให้ทำเยอะมากๆ ตกตอนเย็นก็จะมีปาร์ตี้เล็กๆนะคะ แต่มองแล้วว่าไม่เล็กเลยค่ะทุกคน มีการจับรางวัลนะคะ ของขวัญที่เอามาให้เนี่ยบอกเลยว่าจุกๆทั้งนั้นเลยค่ะปีนี้พี่ต๊ะดวงดีมากเป็นพิเศษนะคะ
ค่ะ
ซึ่งบอกเลยว่าเรามาทุกปีเนี่ยของรางวัลก็เยอะอยู่แล้วค่ะทุกคน แต่ปีนี้พิเศษกว่าทุกปีเลยนะคะ กิจกรรมตอนเย็นก็มีรับประทานอาหารนะคะ แล้วก็มีเล่นเกมจับของรางวัลกันนะคะ แล้วก็มีร่วมโหวตกันว่าใครได้แต่งตัวสไตล์แบบเท่ๆ สไตล์คาวบอยนะคะ ตรงกับคอนเซปต์ของวันนี้เลยค่ะ ทริปเที่ยวเขาเรามันเท่
ค่ะ
ทริปนี้ถ้าใครแต่งตัวเท่ๆนะคะ ก็จะได้รับของรางวัลไปค่ะ ซึ่งพี่ๆเหล่าคนดังก็จัดเต็มกันเลยนะคะ วันที่สามของทริปนี้แล้วก็ทริปของทุกๆทริปทุกๆปีนะคะ
ค่ะ
เขาก็จะพาทุกคนเนี่ยมาทำบุญค่ะ ซึ่งพี่ๆเหล่าสยามคูโบต้านะคะ ก็พามาที่วัดหลวงปู่ทวดนะคะ องค์ใหญ่ที่สุดในโลกดวงเสริมวาสนาเสริมบารมีนะคะ
โลก
ซึ่งบอกเลยว่าเราก็ทำแต่งงานไม่ค่อยได้มาทำบุญแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งก็ขอขอบคุณพี่ๆสยามคูโบต้านะคะ ที่พามาวันนี้ค่ะไหว้พระทำบุญเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็จะมาทานอาหารกลางวันกันค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าเพิ่งทานอาหารเช้ามาเมื่อตะกี้นี่เองค่ะ พี่ๆเหล่าสยามคูโบต้าก็มาทานอาหารอีกแล้วค่ะทุกคนว่ามาที่นี่มากับพี่ๆสยามคูโบต้านะคะ
บอก
ไม่เคยได้มีโอกาสหิวกันเลยค่ะทุกคนกินอิ่มไปเมื่อกี้นี่ก็พามากินอีกแล้วค่ะทุกคนบอกเลยว่ามากับสยามคูโบต้าไม่มีโอกาสได้หิวจริงๆค่ะถึงเราก็เลือกนั่งได้ตามอัธยาศัยนะคะ
คน ค่ะ
แล้วก็ร้านอาหารที่นี่สวยมากๆ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆ การตกแต่งของที่นี่ก็สวยมากๆเลยค่ะทุกคนพอเสร็จมากินข้าวแล้วก็ได้ของรางวัลเป็นทองคำนะคะ
คน
ส่วนพี่ตาหกล้อซิ่งก็เป็นปีแรกที่คุณพี่เขาได้ของรางวัลเป็นทองคำนะคะต้องขอขอบคุณพี่ๆสยามคูโบต้ามากๆเลยนะคะ
ก็
ที่เมตตาแล้วก็เอ็นดูนะคะ support เราทุกๆทาง รวมทั้งพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะสำหรับทริปนี้ก็จบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ
คะ
ทุกคนเหล่าพี่ๆคนดังก็มาถ่ายรูปคู่กัน แล้วก็เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนวันนี้สวัสดีค่ะ